โอ้โห เราอยู่ในร้านขายของวิเศษในนี้มีไม้กายสิทธิ์ด้วย
What?
ฉันต้องการช็อกโกแลตเยอะๆโอ้โห เจ๋งอะ สุดยอดไปเลย ตอนนี้ก็มาลองกัน อร่อยมากๆ ไม่อยากจะเชื่อ มันคือเสื้อคลุมล่องหน เธอ ทันทัน เจ๋งอะร่างกายของฉันหายไปแล้ว นี่มันเหลือเชื่อจริงๆ มาแกล้งสาวๆกัน แบ่งให้ฉันหน่อยนะ ฉันก็อยากกินนะ เกิดอะไรขึ้นกับผมของฉันเนี่ย เกิดอะไรอะ เธอผลักฉันทำไมเนี่ย เป็นเพราะนายนั่นแหละไหม ที่ขโมย ไม่เอาหนักแค่อยากแกล้งนิดหน่อย ไม่อยากจะเชื่อ ดูตู้เซฟนี่สิ มาเปิดกันไหม อะไรนะ อ๋อช่วยด้วย โอ้แย่จัง หวังว่าเขาจะกลับมาได้นะ โอ้โอ้ โอ้ว้าวเราหลุดเข้ามาใน challenge ครั้งใหม่ฉันจะเป็นคนแรกนะอยากรู้จังว่าเราอยู่ในตู้เซฟ โอ้ว้าวฉันได้บะหมี่แสนอร่อย กลิ่นของมันยั่วยวนจนชวนน้ำลายไหล เจ๋งจังเลย สุดยอด ฉันชอบมากๆมันอร่อยจริงๆนะเพื่อนๆ ยำยำ อะไรก็บะหมี่มันอร่อยมากๆนี่นะอร่อยจริงๆนะ ฉันจะพันเส้นทั้งหมดในตะเกียบแบบนี้กินได้เร็วขึ้นแล้วก็เจ๋งกว่าด้วย อ๋อ เธอทำอะไรอ่ะ อร่อยมากเลยวิเศษ อิ่มจังทีนี้ก็พวกเธอแล้ว งั้นฉันจะเป็นคนต่อไปหรือว่าฉันจะโชคดีเหมือนซูซี่โอ้ไม่นะมันคือซอสพริกตาบาสโกเผ็ดที่สุดในโลกเลย เราเชื่อในตัวเธอนะไมค์ ขอบคุณนะสาวๆพอมีกำลังใจจากพวกเธอฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะแต่ว่าลิ้นของฉัน มันกำลังจะไหม้แล้ว ใครก็ได้เอาน้ำให้ฉันที อีกนิดเดียวลิ้นฉันจะไม่เหลือแล้ว ซูซี่ช่วยด้วยโทษทีฉันมีแค่บะหมี่นะ โอ้ไม่ฉันก็อยากช่วยนายนะแต่ไม่รู้ทำยังไงเปิดตู้เซฟสิ เป็นความคิดที่ดี ในนี้มีลูกแก้ววิเศษมันทำงานยังไงนะ โอ้ไม่นะมือฉันกลายเป็นน้ำแข็ง เอามือจากลูกแก้วไม่ได้ออกสิ โอ้ เราถูกแช่แข็ง รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยซูซี่เป็นอะไรไป เธอตัวแข็งเอมม่าตื่นสิ แย่ที่สุดแต่ไม่เป็นไรฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงให้พวกเธอละลาย ถึงเวลาใช้ซอสไฟของฉัน มันเผ็ดมากฉันทนจะไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องกลัวนะสาวๆฉันจะช่วยพวกเธอเอง ตอนนี้แหละอบอุ่นขึ้นไหม โอ้เย่ฉันยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณนะไมค์เอานี่ไปน้ำช่วยดับไฟได้ รับนะ โอ้ยรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยขอบคุณนะซูซี่ แต่ว่าอะไรมาให้ฉันเริ่มก่อน เอาเลยไหม เอ้ยฉันได้หัวหอมอะ ฝันร้ายชัดๆไม่ชอบมันอีกแล้ว มีใครอยากเปลี่ยนไหม ให้ตายจินตนาการว่าฉันกำลังกัดแอปเปิลหวานฉ่ำๆแล้วกัน โอ้ไม่นะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ฮะตลกจังกินอีกสิสลอ เธอมีความสุขจังเลยนะซูซี่นี่มันแย่มาก เมื่อไหร่หัวหอมจะหมดสักที ลำคอของฉันแสบไปหมดแล้ว เศร้าจังเลย ฉันไม่รู้สึกว่าน้ำตาไหลเพราะหัวหอมหรือว่าฉันโชคร้ายตลอดเวลานะ โอ้ยแย่ แย่ที่สุด ทำไมฉันถึงได้หัวหอม โอ้ ไม่นั่นมันเหม็นเป็นบ้าอีกนิดเดียวฉันจะหายใจไม่ออกแล้วโทษทีนะฉันต้องปิดปากนายไว้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ขอโทษนะสาวๆฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟของฉันนะ โอ้โห สวยจังเลย ดูเค้กก้อนนี้สิ เธอโชคดีมาก
Cool.
อะไร แบ่งพวกเราด้วยนะ ฮะอะไรอีกฝันไปเถอะ ฉันจัดการเค้กสายรุ้งแสนสวยด้วยตัวเอง แค่มองก็น้ำลายไหลแล้วอะ ฉันรักยูนิคอร์นมากๆนี่เป็นเค้กที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยลองมาก่อนเลย สีสันก็สดใสเป็นสายรุ้ง อร่อยมากๆ โอ้ยช่างเถอะบอกว่าฉันโชคดีเหมือนกันนะ โอ้โหน่าสนใจจังผงสีทองสวยมากจนละสายตาไม่ได้เลย โอ้ฮะชิว ฉันรู้สึกอยากนอนจริงๆอ่ะ โอ้ไม่นะเอมม่าเป็นอะไรไป ดูเหมือนจะเป็นผงวิเศษทำให้เธอนอนหลับวะ เอมม่าตื่นสิ ทำยังไงดี ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงเธอตื่น โอ้ยกลิ่นน่าขยงมาจากไหนอะนอนอีกแล้วเหรอไหม เกิดอะไรขึ้น มันคือผงวิเศษทำให้เธอหลับ ฉันเข้าใจแล้วขอบใจช่วยปลุกนะ ดูนั่นสิเธอยังกินเค้กอยู่เลยไม่ยอมแบ่งพวกเราด้วย เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า ฉันมีดอกกุหลาบ แล้วเราจะโรยผงวิเศษแล้วให้ซูซี่ดีไหม ฮะเจ๋งไปเลย ฮะ เฮ้ซูซี่นี่สำหรับเธอ ให้ฉันเหรอโอ้ขอบคุณนะไมค์เธอน่ารักจังเลยอ่ะ กลิ่นหอมมาก โอ้ฉันรู้สึกอยากนอนนะ โอ้เย่ตอนนี้เค้กเป็นของเราแล้วจัดการ อร่อยจังเลยอะเจ๋ง สุดยอด Please.
Okay.
ฉันขอเป็นคนแรกนะ เอาซิขอบคุณโอ้ไม่นะ ฉันได้เลมอนสุดเปรี้ยว ฉันไม่อยากกินมันเลย
Come on!
เข้มแข็งไว้นะเอมม่า
Oh,
แย่ที่สุดก็ได้ ฉันจะพยายาม โอ้ยเปรี้ยวปี๋เลยโอ้ย
You!
ฮะนั่นแหละฉันอยากเห็นเฮ้ฉันจะไม่กินมันอีกแล้ว อย่ามาบังคับด้วย ตานายแล้วไหม ก็ได้ โอ้โห แบ่งเราด้วยนะ
No!
ฉันยังไม่ลองเลยด้วยซ้ำอย่ามาขอ ในนี้ยังมีขนมแล้วก็เยลลี่ด้วย เฮ้ยตะกะจริงๆ ช่างเถอะมาเปิดตู้เซฟของฉันดีกว่า ฉันได้เหรียญอะไรสักอย่างอะเจ๋ง แล้วฉันต้องใช้มันยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจเลยอะโอ้โห จริงๆมันคือนาฬิกา แต่ว่าของพวกนั้นก็ยังดีกว่า แปลกจังกดปุ่มนี้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย นี่พวกเธอเป็นอะไรไปเนี่ย เจ๋งอะฉันหยุดเวลาได้ จะทำอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ ไม่ได้ขนาดที่ไหร่จริงๆอะเจ๋ง ฉันชอบมันมากๆ และนี่คือเยลลี่ที่ฉันอยากลองมานานแล้ว สุดยอด ในนี้ยังมีลูกกวาดสกิทเทิลอีกด้วย โทษทีนะไมค์แต่ฉันอดใจไม่ได้จริงๆนะ มันอร่อยมากๆ และก็สนุกด้วย มาดูกันว่าเอมม่ามีอะไรเจ๋งๆบ้าง นี่เพื่อนกินเลมอนพร้อมเปลือกเป็นไงล่ะ นี่มันสุดยอดไปเลย ได้เวลาเริ่มนาฬิกาแล้ว แต่ก่อนอื่นนะ ฉันอยากแต่งหน้าให้ไมค์เล็กน้อย ฮ่าฉันอยากทำแบบนี้มาตลอดเลย แต่เขาไม่ยอมนะ แต่ตอนนี้เขาจะไม่ปฏิเสธแล้ว ฮะ ตลกจัง เวลาเดินได้ เครื่องดื่มของฉันอยู่ไหน มันหายไปไหนแล้ว ฮะเอมม่ากินเลมอน ฮ่าเธอกลัวอะไรเนี่ย โอ้ฮ่าตลกจังพวกเธอฮามาก ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ